สวรรค์อยู่ที่ใจคุณเชื่อหรือไม่คะ หลาย ๆ ครั้งเราทำตัวเองให้เหมือนตกนรกแบบตายทั้งเป็นค่ะ เราเอาความทุกข์ทุกรูปแบบที่เราเจอเอามาทำให้ตัวเองเจ็บช้ำน้ำใจ เสียใจ ทรมาน ร้องห่มร้องไห้โวยวาย ทุกข์ระทม มันเป็นเพราะเวรกรรม หรือมันเป็นเพราะเราไม่ยอมปล่อยกรรมกันแน่ จริง ๆ แล้วสวรรค์นะอยู่ในหัวใจของพวกเราทุกคน ลองมองทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา และทำให้มันเกิดปัญญา แก้ไขค่ะ ในสิ่งที่เราเป็นอยู่ สิ่งที่เราทุกข์นั้นมันไม่ได้จีรังยั่งยืนค่ะ ความสุขก็เช่นเดียวกัน แต่วันนี้เราจะทำให้ทุกข์มันเกิดทุกข์ซ้ำซ้อน จนเกิดนรกทำความคิดจนถึงเมื่อไหร่ทำไมเราไม่สร้างสวรรค์ในหัวใจของเรา ด้วยการที่จะมีความสุขในสิ่งที่เราทำในทุกๆอย่างปลดปล่อยความทุกข์ออกไปและสร้างพลังแห่งความสุข ให้เราเกิดขึ้นในทุกๆวันให้สวรรค์มันอยู่ในหัวใจของเราในการลงมือทำของเรา แค่เรามีความสุขสิ่งดีมันก็พร้อมเจริญเติบโตแล้วก็งอกงามเฟื่องฟูแล้วค่ะ ความสุขอยู่กับพวกเราทุกคนไม่เคยหายไปไหนเลยตราบเท่าที่เราจะขยายความสุขสวรรค์ก็อยู่กับเราถึงตรงนั้นนั่นเองนะคะ ฝากไว้ให้พวกเราทุกคนคิดค่ะวันนี้อย่าทุกข์มาก ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเราก็แล้วแต่หากเราปล่อยมันไปแล้วพร้อมเริ่มต้นใหม่ สิ่งดีๆก็พร้อมอ้าแขนกอดเราสวรรค์อยู่ในหัวใจของพวกเราและความคิดของพวกเราทุกคนค่ะครูเองเปลี่ยนชีวิตจากคนที่ตกนรกทางความคิดมาตลอดค่ะพลิกชีวิตด้วยการเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูเปลี่ยนชีวิตมาเปลี่ยนความคิดให้ตัวเองมีความสุข สนใจและสร้างพลังให้กับตัวเองในการไปต่อถึงเป้าหมายของครูครูแบ่งปันคลิปฟรีค่ะโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งมหากาพย์21 วัน search ใน YouTube ก็เจอแล้วค่ะ หรือสามารถขอคลิปไปที่ www.teachersita.com นะคะหรือสามารถเรียนสดที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ฝากกดติดตามช่องทางต่างๆของครูถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนชีวิตวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ